ข้อผิดพลาดอันดับที่ หนึ่ง ของ startup นะคะที่ทำให้ startup ส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คือการคิดผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ออกมาแล้วลูกค้าไม่ต้องการไม่ได้อยากได้นะคะ ไอเดียที่ดีจะต้องเป็นไอเดียที่มีตลาดที่ใหญ่พอนะคะ การที่เราจะรู้ว่าไอเดียเนี่ยมีตลาดที่ใหญ่พอไหม เราจำเป็นจะต้องประเมินว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราคิดออกมาเนี่ยมันแก้ปัญหาจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็คุณค่าของผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราคิดออกมาเนี่ยมันตรงกับความต้องการของลูกค้าไหมนะคะ ในการเติบโตของ startup จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เขาเรียกว่า problem solution fit นั่นก็คือว่าไอเดียของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไปแก้ปัญหาที่คนแคร์ไหมนะคะ มันเป็นปัญหาที่คนสนใจพร้อมที่จะควักตังค์จ่ายเพื่อแก้ปัญหานี้หรือเปล่า บางทีมันเป็นปัญหาที่คนไม่ได้สนใจมากออกมา มันก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นไอเดียที่ดีคือไอเดียที่เขาเรียกว่าเป็นไอเดียที่ must have ไม่ใช่ไอเดียที่ good to have หรือ nice to have นะคะ เป็นไอเดียที่มีความต้องการจริง ๆ มันแก้ปัญหาจริง เป็นแก้ปัญหาที่คนแคร์ เป็นปัญหาที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เรามี problem solution fit แล้วเนี่ย ขั้นที่ สอง ก็คือ product market fit นะคะ การหา product market fit นะคะ คือการปรับกลยุทธ์นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pivot นะคะ P I V O T pivot นะคะ pivot คือการที่เราปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไม่ใช่เป็นการทำครั้งเดียวนะคะ แต่เป็นการทำซ้ำหลาย ๆ ครั้ง ปรับทั้งกลยุทธ์ วิธีการตลาด ปรับเทคโนโลยีที่ใช้ ปรับ scope ของปัญหาที่เราต้องการแก้ มองดูซิว่ากลุ่มเป้าหมายจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเพื่อให้มันทำให้เกิดเป็นตลาดที่มีความต้องการผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นจริง ๆ นะคะ เมื่อเรามีไอเดียที่มี product market fit แล้วเนี่ย step ที่ สาม เขาเรียกว่า business model fit ก็คือว่ามันจะต้องมีแนวทางธุรกิจ วิธีการทำธุรกิจที่มันตอบโจทย์ อันที่ หนึ่ง ก็คือมีคนมาจ่ายตังค์ให้เราแน่นอน ลูกค้ากลับมานะคะ แล้วก็มีการขยายผลเป็นธุรกิจที่ขยายผลได้ เขาเรียกว่ามีลูกค้ามา pay มีลูกค้า sticky กลับมาหาเรา แล้วก็มีลูกค้าที่พร้อมที่จะเป็นกระแสไวรัลให้เราบอกต่อให้คนมาใช้นะคะ สรุป สาม ขั้นตอนการเติบโตของ startup นะคะ ขั้นที่ หนึ่ง ก็คือ problem solution fit นะคะ นั่นก็คือปัญหาจะต้องใหญ่จริงสำคัญจริงนะคะ แก้ปัญหาได้จริงเป็นปัญหาที่คนแคร์นะคะ อันที่ สอง ก็คือ product market fit ไอเดียผลิตภัณฑ์บริการที่คิดออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนจริงๆ เขาอยากได้เขาพร้อมที่จะจ่ายตังค์ให้เราซื้อมาใช้แล้วมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ อันสุดท้ายคือ business model fit ก็คือว่าพอมี demand แล้วเนี่ย demand มันจะต้องขยายตัวได้ สร้างกำไรได้ทำให้เป็นธุรกิจที่เจริญเติบโตได้ ดึงคนกลับเข้ามาเป็นธุรกิจที่สร้างเงินให้เราได้ในระยะยาวค่ะ